เฮ้ย เคยฝันว่ามีคนเอาเงินมาให้กันบ้างไหม ฝันแบบนี้มันดีจริงหรือเปล่า มาดูกันว่ามันแปลว่าอะไรและว่าจะโชคดีหรือเปล่า ฝันว่าได้รับเงินสดจำนวนมากถือเป็นฝันที่ดีมากค่ะมีความหมายในแง่บวกเกี่ยวกับโชคลาภและความมั่นคงทางการเงิน ดังนี้เลย ความหมายทั่วไป กำลังจะมีโชคลาภเข้ามาอาจเป็นเงินก้อนโตจากการลงทุนการงานหรือโอกาสทางธุรกิจ ช่วงนี้คุณจะได้รับผลตอบแทนที่ดีจากความพยายามที่ผ่านมา ชีวิตจะมีความมั่นคงขึ้นในเรื่องการเงิน และอาจมีโอกาสใหม่ๆที่ช่วยเพิ่มรายได้ ด้านความรักและความสัมพันธ์ อาจได้ความช่วยเหลือหรือการสนับสนุนจากคนรอบข้าง เช่นคู่รักญาติหรือเพื่อน ความสัมพันธ์จะราบรื่นมากขึ้นเพราะมีความมั่นคงในเรื่องปัจจัยพื้นฐาน ข้อควรระวัง อย่าประมาทเรื่องการใช้เงินหรืออย่าเพิ่งลงทุนใหญ่โดยไม่วางแผนดีๆ ควรรักษาความสมดุลระหว่างรายรับรายจ่าย เพื่อให้โชคดีนี้ยั่งยืน ฝันว่าได้รับเงินจากคนที่ไม่รู้จัก มีความหมายและสัญญาณที่น่าสนใจค่ะ โดยทั่วไปจะสื่อถึงเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดเช่น ความหมายหลัก โชคลาภหรือความช่วยเหลือแบบไม่คาดฝัน กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณอาจเป็นเงินหรือโอกาสดีๆที่คุณไม่รู้ตัวมาก่อน เป็นสัญญาณว่าคุณจะได้รับความช่วยเหลือหรือสนับสนุนจากคนที่ไม่คุ้นเคยในอนาคต ซึ่งอาจช่วยให้ผ่านพ้นปัญหาหรือประสบความสำเร็จได้ บางครั้งฝันแบบนี้ยังบ่งบอกถึงโอกาสใหม่ๆที่คุณอาจยังไม่เคยเห็นมาก่อนแต่ถ้าเปิดใจรับจะทำให้ชีวิตดีขึ้น ด้านความสัมพันธ์ อาจมีคนใหม่เข้ามาในชีวิตซึ่งอาจเป็นเพื่อนร่วมงานใหม่นักลงทุนหรือคนสำคัญที่เข้ามาสนับสนุน ข้อควรระวัง ควรระวังเรื่องการเชื่อใจคนง่ายเกินไป หรืออย่าตัดสินใจเรื่องการเงินโดยไม่ได้พิจารณาให้รอบคอบ ฝันว่าได้รับเงินจากคนที่รู้จัก เช่นญาติหรือเพื่อนมีความหมายในเชิงบวกและเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ รวมถึงโชคลาภและการสนับสนุนในชีวิตค่ะ ความหมายหลัก แสดงถึงความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นระหว่างคุณกับคนในครอบครัวหรือเพื่อน อาจได้ความช่วยเหลือหรือการสนับสนุนจากคนใกล้ตัว มีโอกาสจะได้รับข่าวดีทางการเงิน เช่นได้รับเงินช่วยเหลือของขวัญ หรือได้รับผลตอบแทนจากการร่วมทุนหรือทำงานร่วมกับคนเหล่านั้น เป็นสัญญาณว่าคนรอบข้างพร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณในช่วงเวลาที่ต้องการ ด้านโชคลาภและโอกาส ช่วงนี้อาจมีโอกาสได้รับเงินหรือทรัพย์สินจากคนใกล้ตัว หรือมีการแบ่งปันทรัพย์สินร่วมกัน อาจมีธุรกิจหรือโครงการใหม่ๆที่ทำร่วมกับญาติหรือเพื่อนและจะประสบความสำเร็จ ข้อควรระวัง ระวังเรื่องความขัดแย้งหรือความเข้าใจผิดที่อาจเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องเงินทองกับคนใกล้ตัว ควรพูดคุยและตกลงกันให้ชัดเจนเพื่อป้องกันปัญหาในอนาคต ฝันว่าได้รับเงินแต่เป็นธนบัตรเก่าหรือธนบัตรชำรุดมีความหมายเชิงเตือนใจและสัญญาณที่ควรระวังบางอย่างค่ะ ความหมายหลักอาจเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังเผชิญกับความไม่มั่นคงทางการเงินหรือมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้จ่ายในช่วงนี้ เตือนให้ระวังเรื่องการเงินที่อาจมีความยุ่งยาก เช่นการสูญเสียเงินหรือรายได้ที่ไม่คงที่ อาจบอกถึงสิ่งที่ผ่านมาหรือภาระเก่าที่ยังค้างคา ไม่ว่าจะเป็นหนี้สินหรือปัญหาทางการเงินที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข ด้านโอกาสและชีวิตทั่วไป อาจต้องระมัดระวังในการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือการลงทุน เพราะอาจไม่เป็นไปตามที่หวัง เตือนให้ตรวจสอบรายละเอียดหรือความถูกต้องของโอกาสที่เข้ามา อย่ารีบตัดสินใจจนกว่าจะมั่นใจ ข้อแนะนำ ควรวางแผนการเงินให้รอบคอบมากขึ้น ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น หลีกเลี่ยงการกู้ยืมหรือเสี่ยงในเรื่องการเงินโดยไม่มีข้อมูลชัดเจน คนในฝันที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการได้รับเงิน การตีความคนในฝันจะขึ้นกับว่าใครเป็นคนในฝัน และบทบาทของเขาในชีวิตคุณด้วยค่ะ ตัวอย่างเช่น คนในฝันที่เกี่ยวกับเงินหรือโชคลาภ หนึ่ง ญาติหรือครอบครัว หมายถึงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดและการได้รับการสนับสนุนจากคนใกล้ตัว อาจบ่งบอกถึงความมั่นคงและความอบอุ่นทางจิตใจ รวมถึงการช่วยเหลือทางการเงินหรือกำลังใจ สอง เพื่อน แสดงถึงการสนับสนุนความเป็นมิตรและโอกาสใหม่ๆที่อาจมาจากความสัมพันธ์ในกลุ่มเพื่อน อาจสื่อถึงการร่วมมือหรือการแบ่งปันโอกาสในชีวิต สาม คนแปลกหน้า สื่อถึงสิ่งที่ไม่คาดฝันหรือโชคดีที่มาแบบไม่รู้ตัว บางครั้งแสดงถึงโอกาสหรือความช่วยเหลือที่คุณยังไม่เคยเจอมาก่อน สี่ ผู้ใหญ่หรือคนที่นับถือ หมายถึงการได้รับคำแนะนำหรือการสนับสนุนที่สำคัญจากผู้ที่มีอำนาจหรือประสบการณ์ อาจสื่อถึงโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือทางการเงิน หรือคำแนะนำที่เป็นประโยชน์ บทบาทของคนในฝันที่มีต่อชีวิตจริงของคุณ จะช่วยให้การตีความฝันแม่นยำและลึกซึ้งมากขึ้น เพราะความสัมพันธ์และบทบาทเหล่านั้นสะท้อนความรู้สึกและสถานการณ์ที่คุณเผชิญในชีวิตจริงค่ะ บทบาทและความหมายที่เกี่ยวข้องกับฝันเรื่องเงิน หนึ่ง ญาติผู้ใหญ่ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย สื่อถึงความมั่นคงความอบอุ่นและการสนับสนุนจากครอบครัว อาจเป็นสัญญาณว่าได้รับคำแนะนำหรือความช่วยเหลือจากครอบครัว หรือโชคลาภจากสายเลือด สอง พี่น้อง แสดงถึงความสัมพันธ์ใกล้ชิดในชีวิตประจำวัน อาจสื่อถึงการแบ่งปันโอกาสหรือความช่วยเหลือในเรื่องต่างๆ สาม เพื่อนสนิท หมายถึงการสนับสนุนด้านอารมณ์และโอกาสในชีวิต อาจเป็นการร่วมมือทางการเงินหรือธุรกิจในอนาคต สี่ เจ้านายหรือผู้ใหญ่ในที่ทำงาน สื่อถึงโอกาสความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน หรือโอกาสทางการเงินจากงาน อาจหมายถึงคำแนะนำหรือการช่วยเหลือที่สำคัญ ห้า คนรักคู่ครอง สะท้อนความมั่นคงและการสนับสนุนซึ่งกันแอละกัน อาจเป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์จะส่งผลดีต่อเรื่องการเงินหรือชีวิตโดยรวม หก คนแปลกหน้า สื่อถึงโอกาสใหม่ๆที่ไม่คาดฝันหรือการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิต บางครั้งเป็นสัญญาณเตือนให้เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ ถ้าฝันแบบนี้แล้วใจฟูก็อย่าลืมเก็บไว้เป็นลางดีนะแล้วถ้าใครเคยฝันแบบนี้หรือฝันแบบแปลกๆมาเล่าให้ฟังกันหน่อยสิ กดติดตามไว้ก่อนเดี๋ยวมีฝันเด็ดๆมาอีกเพียบ